สวัสดีครับ ช่างแจ็ค เจเอ แอร์คาร์เซอร์วิส ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้เราพาชม Nissan March นะครับ ตัวแรกเลย เข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นน้อยนะครับ แทบจะไม่มีความเย็นเลย ช่วงนี้แดดแรงมากๆเลยนะครับ ตรวจเช็คแล้วพบว่าตู้แอร์รั่วนะครับ ตู้แอร์จะรื้อประมาณนี้ เช่นเคยครับ รื้อด้านล่างตรงนี้ใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียวเอง ช่างถนัดมากนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับเป็นสภาพตู้แอร์ครับ จุดรั่วอยู่ประมาณนี้ครับ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ จะมีคราบน้ำมันเขียวๆนะครับคราบที่คุ้นเคยเลยครับ แล้วก็มุมซ้ายนี้ก็จะมีคราบน้ำมันเยิ้มนิดๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตู้ใบนี้ครับ เป็นตู้ที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เมื่อเดือน 8 เดือน 7 ปี 61 นะครับผม ถือว่าทนมากเป็นตู้ไต้หวันธรรมดานะครับผม แล้วก็อีกเคสหนึ่งของคันนี้ก็คือไม่มีกรองแอร์ครับ ไม่รู้ช่างท่านไหนถอดออกไป โอเค ประมาณนี้ครับ ช่างแจ็ค 0871098499 วันนี้สวัสดีครับ